โอเคครับผมก็พบกับ JENG Racing เช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วถึง 10 ไลค์ ผมก็จะมาบอกสูตรนะครับ ก็ จะเป็นตะแกรง28เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตะแกรงก็พังๆหน่อย เพราะมัน ตอนแรกผมมันเป็นจุกเดิมครับ นิ้วเดียวครับ จุกเดิมมัน ก็เลยเอายัด แล้วก็ตะแกรงมันก็เลย แล้วผมก็มาบีบอีกรอบ เดี๋ยวผมก็ จะมาบอกวิธีผ่ากันนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาบอกวิธีผ่ากันนะครับ อันดับแรกก็ เราก็งอตัวนี้นะครับ ถ้าอยากยึดกันร้อนเดิม แล้วก็งอตัวนี้ให้มันมาประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ต้องประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ตัด ตรงนี้นะครับ รอยมีรอยอยู่นะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ นี่นะครับ ตัดรอยตรงนี้ออก แล้วก็ ทำจุกใหม่ จุกก็น่าจะประมาณ นิ้ว2ได้ครับ ประมาณนิ้ว2ก็ ขยายตรงนี้ใหม่ แล้วก็เอา จุกอันนี้ใส่เข้าไป ตะแกรงก็เป็นตะแกรงเบอร์ 28 มิลนะครับ ก็ ใส่ยาวมานี่เลยครับ ตัดให้มันพอดีกับไอ้อันนี้ จุกเลส แล้วก็อัดยายแก้วให้แน่นๆเลยครับ ของผมก็ ยายแก้วตาม ร้านช่างก็ถุงละ20 บาท ก็ประมาณ 210 ถุง อัดแน่นกันพอดีเลยครับ แล้วก็ผมก็เอาไปให้ร้านเชื่อมให้ 200 ก็ประมาณนี้ครับ เป็นเชื่อมไฟฟ้าครับ มันไม่ใช่เชื่อมไอ มันไม่ใช่เชื่อมอะไรอะอาร์กอนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เชื่อมเองครับ ให้พี่แถวบ้านเชื่อมให้ งานก็ประมาณนี้ครับ ทำเองครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เราก็จะมาบอกวิธีผ่ากันนะครับ ก็อันดับแรกก็ตัดตรงนี้ออก เอ๊ะ งอนี้ออกก่อน งอนี้ออกมาประมาณนี้ ถ้าอยากใส่กันร้อนเดิมนะครับ ก็เอางอประมาณนี้ แล้ว ผ่าตรงนี้ออก แล้วก็ เจาะพักมันจะมีอยู่2พัก มีตรงนี้ ตรงไหนวะ ตรงนี้1พัก นะครับ ตรงนี้หนึ่งพัก หรือประมาณตรงนี้นี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แถวๆนี้นะครับ ประมาณเนี้ย น่าจะตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งพัก แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง ก็เอาลวดเชื่อม จี้เลย เจาะให้มันทะลวง ให้มันโล่งนะครับ พอทำให้มันโล่งเสร็จ แล้วก็มายัดตะแกรงครับ ยัดตะแกรง ของผมก็เป็นรถลูกเดิมครับ ยัดตะแกรงเบอร์ 28 มิล ตัดให้มันพอดีกับจุกเลส แล้วก็อัดเข้าไป อัดยาแก้ว ของผมก็ประมาณ 200 ยาแก้วตามตลาด ยาแก้วตามร้านช่างนะครับ 200 ก็อัดแน่นพอดีถุงละ 20 บาท แล้วก็ฝานี้ก็เอามาระเบิดทำจุกใหม่ครับ ไม่งั้นนี่มันจะไม่ดัง มันจะไม่ค่อยลั่นครับ ก็เอามาระเบิดทำฝาใหม่ จุกใหม่ ใส่จุกเลสเข้าไปครับ จุกเลสอันนี้ก็ ผมตัดมาจากไอ้ท่อผ่า 3 รูครับ ไอ้ฝาท่อครับ ตัดไอ้ตรงข้างในที่มันสวมตะแกรงครับ ผมก็ตัดออกมา แล้วผมก็เอาสวมกับตะแกรงข้างในครับ แล้วก็เชื่อม อันนี้ก็เชื่อมเองครับ ให้พี่เขาเชื่อมให้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ ผมให้ร้านเชื่อมให้ 200 ครับ งานก็ประมาณนี้ครับ มันไม่ใช่ มันเป็นเชื่อมไฟฟ้าครับ ไม่ใช่เชื่อมอาร์กอนครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงก็อยู่ในคลิปนะครับ ลองเข้าไปดูในช่องผมนะครับ เสียงก็พอได้ครับ ถ้ารถวิ่งทางไกลนี่วิ่งได้นะครับ แช่ไปเลย ไหล ไหลยาวๆเลยครับ แต่รถผมเป็นรถเดิมครับ ตอนนี้ก็จัดทรงใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวนะครับ รถผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้ผ่าเป็นผ่าแพร่นะครับ ผ่าแพร่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวรอผมผ่า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ